กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาว Channel อีกแล้วค่ะ อัน มื้อนี้มีอัน อ่าสั่วขนมจีนสั่วข้าวปุ้นนะจ๊ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า
เอ้ยเผ็ดบักกะนายกินได้บ่บาดนี่
แต่ว่า ก่อนสิกิน ยายดาวซี่มึงเราแซ่บแซ่บ ก่อนสิกิน ยายดาวมีเรื่องเล่านะคะ อ่ายายดาวมีเรื่องเล่าอ่า จากที่ทำงานค่ะ ก็คือว่า ยายดาวสิมาเว้าอาการ อาการคนติดโควิดนี่ค่ะอาการคนติดโควิด มันจะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกันออกไปค่ะ อาการของคนติดโควิดนี่มันมันสิแตกต่างอาการเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ อันนี้จากประสบการณ์ของยายดาว ตรงๆเลยค่ะ อัน คุยกับเพิ่นเมื่อวานนี่ เพื่อนที่ทำงานเป็นเพิ่นเป็นอ่าฝ่ายบุคคลนะคะแต่ว่าก็ยังทำงานโคกับยายดาวอยู่ร่วมกันกับยายดาวตลอดเวลาเลยจนกระทั่งเลิกงาน สะโพบ่เห็นเพิ่นมาเฮ็ดงาน เป็นเดือน บัดนี้เรามาเมื่อวานนี้อันนี้ อันนี้เทปยายดาวทำวันนี้นะคะ ยายดาวทำของเดือนมกราคมจ้าประมาณ วันวันอ่าของเดือนมกราคมนะคะ ยายดาวทำคลิปเดือนมกราคมอยู่ ยายดาวเลยอดบ่ได้ที่จะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังจ้ะ อาการของ ของอ่าการติดโควิด แต่ละคนมันมันมันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะบางคนอาจสิเจ็บคอบางคนอาจสิไอแห้งบางคนมีน้ำมูกบางคนมีไข้ ปวดตามเนื้อตามตัวหายใจบ่ออกสินะคะแต่ว่ายายคนนี้ เราเราสิหกสิบแล้วค่ะหกสิบกว่าแล้วล่ะ ตัวน้อยๆ เราบอกว่าอาการของเรานี่ อาการของเราแบบว่า อ่า เราบอกว่าเราเมื่อยซื่อๆจ้ะเราเมื่อยแล้วเราบ่มีไข้บ่มีหยังแต่เราหนาว เราบอกว่าเราหนาวดาวฉันสะบั้นฉันหนาวเพิ่นว่านั่น มายืนคุยกันเนาะเอิ้นใส่เล่าโอ้มาแล้วติมาแล้วติมืดๆเนาะตอนเช้าหกโมงเช้า เราก็มาเรามาเว้าให้ฟัง ฉันรู้สึกหนาวหนาวเท่านั้นนะ มันไม่มีอะไรเลยไม่ไข้ไม่อะไรฉันหนาวอย่างเดียว แล้วก็ฉันจะลุกไปทำอะไรก็ไปไม่ได้เลยฉันไม่สามารถจะเดินเหินได้แล้วบอก คอยไปเข้าห้องน้ำห้องในคอยก็ไปยากคอยสิไปต้มน้ำกินคอยก็ยากเพิ่นว่าหั่น เออ นั่นล่ะค่ะวันนี้เราเลยโทรไปหาอ่า อ่าโรงพยาบาลเขาเล่าอาการเราอยากไปหาหมอหมอก็บ่รับเราเด้จ้าพี่น้องจ้า หมอก็บ่รับอยู่สวีเดนนี่เขาบ่ค่อยรับคนง่ายๆหมอสิบ่รับเราหมอบอกให้เราอยู่บ้านกักตัวอยู่บ้าน กินพวกวิตามินซีหลายๆอืมดูแลร่างกายเจ้าของให้อบอุ่นเขาบอกจังซี่เอออยู่บ้านว่าซั่นว่าบ่ต้องไปไสว่าซั่น บัดนี้เราเราเลยบอกยายดาวว่า ช่วงที่เรากักตัวอยู่หั่นเราบ่ได้กินยาแม้แต่เม็ดเดียวเราว่าออกไปซื้อยาก็บ่ได้เราไปบ่ไหว เออเราไปบ่ไหว เราเราบ่ได้กินหยังเลย เราเลยต้มเราบอกต้มน้ำขิงนะดาวต้มน้ำขิง ต้มน้ำขิงแล้วก็ใส่อะไรพวกเครื่องเทศพวกอะไรน่ะที่มันเผ็ดเผ็ดร้อนๆน่ะ ต้มแล้วก็เอาหน้าอังเพิ่นว่า แล้วก็สูดเพิ่นว่า สูดยายนี่แล้วหน้าตาคล้ายคนอินเดีย สูดเข้าไปแล้วว่ามันช่วยได้ให้เฮาหายใจสะดวกกับพ่อแล้วว่าซั่นว่า ไม่ได้เธอได้กินยาไหมไม่ได้กินโทรไปหาหมอก็ไม่ค่อย เขาก็ไม่ค่อยรับง่ายนะแต่เขาก็ตอบเราอยู่แกบอกเงี้ย เขาก็ตอบคอยอยู่ว่าซั่นว่า บ่มียาหยังให้กินดอกนอนอยู่บ้านนั่นล่ะว่าซั่นว่า นอนอยู่บ้านดูแลเจ้าของวอร์มร่างกายให้อบอุ่นว่าซั่นว่า เราก็เลยได้แต่ต้มต้มน้ำสมุนไพรแม่พี่น้องบ้านเฮาเอิ้นน้ำสมุนไพรเนาะแล้วก็มาอ่างน้ำมาสูดกินสูดกินแล้วบอกเอาผ้าปกสูดกินแล้วว่า นั่นล่ะจ้ะเราหายไปเป็นเดือนแล้วเพิ่งกลับมา เราหายเรากลับมาเฮ็ดงานแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนั่นล่ะค่ะ นำมาฝากกันนี่ประสบการณ์ของยายดาวล้วนๆนะคะ การติดโควิดแต่ละคน ไม่เหมือนกันออกไปหากมีอาการก็ปรึกษาแพทย์นะคะทั้งอยู่เมืองไทยและต่างประเทศแต่เมืองไทยคือว่า อ่าโชคดีขึ้นมาหน่อย ไม่หน่อยละค่ะโชคดีที่หนึ่งในโลกเลยเมืองไทยอ่ะ คือคือคุณแบบ มีอาการนิดๆหน่อยคุณสามารถไปหาหมอได้ เดินไปคลินิกได้เดินไปโรงพยาบาลได้ แต่ว่าอยู่สวีเดนนี่ค่ะบ่ บ่ได้อยู่บ้านอย่างเดียวค่ะนั่นแหละค่ะเอามาฝากจากพี่น้องจ้า หากผู้ใดมักก็ให้กดไลค์กดแชร์นะคะเด้อแชร์กันออกไปส่งต่อไปนะคะคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ก็แชร์นะคะเด้อ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ จากดิฉันยายดาวสวีเดน Channel ค่ะ